ครับ สวัสดีครับวันนี้ร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็น R1200GSA ตัว OceanBlue ไมล์เข็มตัวสุดท้ายนะครับหรือจอ The Lock ปี 18 ของแต่งพอได้เลยนะครับ ชิวหน้า smoke นะครับ ชุดไฟตัดหมอก 2 ชุดนะครับ ยางใหม่ๆนะครับของมิชลินนะครับครับผมดูได้เลยแข้งโค้งแข้งเครื่อง ฝาโทษนะครับ ฝาข้อวงข้อบาวสวยนะครับปิ๊บสามใบของ BM แท้นะครับครับผมรถโดยรวมสวยแล้วตัวนี้นะครับ เป็นตัว low ตัวนี้ตัว low ด้วยนะครับ ดูได้เลยฝาครอบวงครอบวาล์วสวยเลยครับดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันดีกว่าครับคันนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอระบบสักครู่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 26,309 กิโลไมล์แท้นะครับ Keyless Quick Shift คันนี้ลองฟังเสียงเครื่องกันดูครับ เนียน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 ขอบอกทิปครับ ครับ คันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ 629,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 0842561536 TD Probike นอกจากเราขายนะครับ เรายังรับซื้อบิ๊กไบค์ทั่วประเทศ ยิ่ง BM ผมพูดเลยครับ ผมสู้สุดใจ ขอบคุณครับ